สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเดือนสิงหาคมปักแรกนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านะคะ เราจะมาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักของชาวราศีมีนนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนในศาสตร์ไพ่พรหมญาณคือคนที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆก็มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เราจะมาเริ่มจากการงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรชาวราศีมีนนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม ขอให้ไพ่พรหมญาณอวยพรอวยชัยด้วยนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรวันที่หนึ่งถึงสิบห้านะคะ ไพ่ใบแรกพระทักษะนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีเกณฑ์ต้อง ทำอะไรที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นนะคะอืมช่วงนี้เซนส์แรงด้วยนะ ใช้เซนส์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ไกลทองปราบชลวันเหงื่อไม่ตกเงินไม่มา ช่วงนี้เงินงานก็อาจจะเหนื่อยสักหน่อยมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้แก้ไขอยู่เหมือนกันเนาะต้องออกแนวลักษณะบุกบ่าฝ่าฟันน่ะเพื่อให้ผ่านไปได้นะคะอืมระมัดระวังการทะเลาะวิวาทกับ ที่ทำงานนะคะ จากเพื่อนร่วมงาน หรือจากงานที่ทำงานทำพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระมัดระวังนะคะ หรือแม้แต่ คุณไม่ได้ทำอ่ะ แต่มันกลายเป็นคนผิดอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องไปถกเถียงกันหรืออย่างไรก็ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะไพ่ใบที่สามนะคะหนุมานนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะยุ่งสักหน่อยนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำงานลาดงานหลวงทำแทนเขาทำของตัวเอง คือทำหลายสิ่งหลายอย่างมากนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นบ้างทำของตัวเองด้วย เยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเองด้วยนะคะ ก็ จัดสรรนิดนึงเนาะมันจะยุ่งสักหน่อยในช่วงปักแรกนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความกระตือรือร้นอยู่พอสมควรนะ มีไอเดียดีๆ มีจินตนาการ มีความคิดแหวกแนวที่จะแบบช่องทางการทำงานใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับ ช่วยเหลือคนอื่น หรือใช้เซนส์ของตัวเอง หรือใช้ความสามารถของตัวเองอ่ะจะโดดเด่นมากนะคะ ช่วงนี้ใครรองานอยู่คุณจะต้องวิ่งเต้นสักหน่อยตามงานหรือว่าเล่นเส้นเล่นสายสักหน่อยถึงจะได้งานนะคะ หรืออาจจะต้องแบบ ต้องวิ่งเต้นหาหลายๆที่อ่ะถึงจะได้งานไม่งั้นก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะไพ่ใบที่ ใต้สำรับนะคะ นางสีดานะคะ ช่วงนี้ก็พยายามประคอง เอ่อการงานไปก่อนนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราทำอะไรไม่ได้อะขนาดเราวิ่งเต้นเต้นเยอะนะคะ ยังยากที่จะได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างถ้าทำอะไรไม่ได้ก็นิ่งๆเข้าไว้นะคะ หรือแม้แต่ถ้ามีปัญหาอะไรในที่ทำงานนะคะ นิ่งสยบความเคลื่อนไหวอย่าไปทะเลาะกับใครนะคะอ่ะและนี่คือหน้าที่การงานนะคะ ทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรชาวราศี มีนนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังการเกี่ยวกับเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลหรือไปยุ่งเกี่ยว พัวพันกับเรื่องนี้กับใครนะคะระมัดระวังตัวนิดนึงเนาะชุบเพราะว่าด้วยความที่ไพ่ใบแรกอะแพะรับบาปขึ้นมา ถ้ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับทะเลาะวิวาทหรือขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย เราเรามันยากที่เราจะชนะนะคะ มันจะต้องโอ้โห วิ่งเต้นเยอะเลยอะ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเปล่าๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวให้ดีๆในช่วงปักแรกเดือนสิงหานะคะ อ่ะเรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบใบแรกนะคะเทพจันทร์อืมช่วงนี้ก็จะมีความคุ้นคิด อยู่เหมือนกันเนาะไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ต้องห่วงเนาะไพ่พระจันทร์อะถึงมีจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเงินจะเข้ามาให้คุณนะเหมือนแบบรู้สึกแบบโอ้ยเงินมันจะติดขัดติดติดขัดขัดอะเดี๋ยวมันจะมานะคะช่วงนี้อาจจะมีการเสียเงินไปกับ การทำสวยก็ได้นะคะการกลับมาดูแลตัวเองทำนู่นนี่นั่นให้ตัวเองดูดีขึ้นก็จะเสียเงินไปกับเรื่องนั้นนะคะไพ่ใบที่สองอืมหนุมานหนุมานขึ้นมาตอกย้ำนะคะถึงช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับคุณมีลู่ทางการงานที่ดีด้วย มีช่องทางหลายอย่างแล้วก็มีช่องทางการเงินเข้ามาด้วยแต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ออกแนวลักษณะเหมือนแบบเงินเต็มเท้าเลยอะเงินเข้าหลายช่องทางคุณมีไอเดียดีๆนะคะแต่เงินมันไม่ค่อยได้ใช้ในช่วงนี้ เงิน คือไม่ได้ใช้ของตัวเองอะเงินมันจะหมดไปกับธุรกิจหรือการลงทุนก็เป็นไปได้นะคะก็ระมัดระวังตรงนี้เนาะหรือว่าให้คนอื่นใช้เงินแทนคุณอะเออ ไพ่ใบที่สองนะคะพระศิวะนะคะช่วงนี้นะคะมีเงินเข้ามาก็จริงแต่เงินมันจะออกไวนะคะคือยิ่งกว่าสายลมนะเข้ามาออกไปแบบเร็วมากนะคะ อืม คือเข้าปุ๊บออกปั๊บอะประมาณนี้เหมือนค่าใช้จ่ายรออยู่แล้วนะคะมันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบเข้าเข้ามายังไม่ได้นิ่งเลยอะออกแล้วนะคะเรื่องเงินเนาะก็ระมัดระวังเรื่องเงินดีๆเนาะอาจจะมีเกี่ยวกับการรักษาการเยียวยา เอ่อผู้ใหญ่ในบ้านก็เป็นไปได้ที่เราต้องเสียเงินเพิ่มจากปกติหรือเกี่ยวกับการดูแลตัวเองรักษาตัวเองก็เป็นไปได้นะคะก็รักษาสุขภาพด้วยในช่วงนี้นะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะเทพพระอังคารนะคะช่วงนี้เหงื่อไม่ตกเงินไม่มานะคะอาจจะต้องมีการโอ้โหวิ่งเต้นทำงานหลายหน้าที่ในเวลาเดียวกันเพื่อ เพื่อเอ่อหาเงินก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าเทพพระอังคารนะคะ อย่างไรแล้วเงินมันก็จะมาคุ้มค่าอยู่เหมือนกัน คุ้มค่ากับค่าเหนื่อยอะแต่แค่เรายังเก็บไม่อยู่ในช่วงนี้นะคะอ่ะ ประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับการเงิน ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังความใจใหญ่ของคุณด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะเสน่ห์เยอะใจใหญ่สายเปย์นะคะอ่าระวังเปย์หนักเครียดเลย ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรก ความรักนะคะท้าววิรูปักษ์นะคะอืมเกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะมีความเครียดวิตกกังวลเรื่องเงินหรือบางสิ่งบางอย่างมัน มันวนอยู่ที่เดิมอืมในความสัมพันธ์นะคะไพ่ใบที่สองว้าวพระรามกับนางสีดา ไพ่คู่แท้ไพ่รักแท้ขึ้นเลยทีเดียวนะคะ อืมช่วงนี้ความรักโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไกรทองปราบชลวันโอ้โหไกรทองปราบชลวันนี่ขึ้นมาตอกย้ำถึงเรื่องการมีปากเสียงหรือทะเลาะวิวาทหรือการแย่งชิงน่าจะเกี่ยวพันกับการเงินการงานและความรักนะสามอย่างเลยเออ ช่วงนี้นะคะพระรามแผงสอนอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างจะมีความชัดเจนขึ้น เหมือนคุณรู้สึกว่า คุณจะมีเป้าหมายเกี่ยวกับความรักด้วยว่าอยากให้ให้ความรักมันไปในทิศทางไหน เพราะว่ามีเกณฑ์เกี่ยวกับการวนลูปที่ปัญหาซ้ำๆนะคะ มันเลยทำให้ต้องมีการตัดสินใจหรือทุกสิ่งทุกอย่างต้องชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ โสด คนโสดก็มีการเล็งเหมือนกันนะคะ วางเป้าหมายแล้วว่าคู่ของฉันต้องเป็นแบบไหนแบบนั้นแบบนี้มาพร้อมเงิน เออ <laughs> ก็ต้องหากันสักหน่อยนะ คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาอยู่เหมือนกัน แต่ว่า เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีความสับสนให้คุณต้องตัดสินใจ พอรู้สึกมันเข้ามาแล้วทำให้รู้สึกมีปัญหา มาด้วย และพร้อมเรื่องการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้หรืออย่างไรก็ตั้งสตินะคะ แล้วก็ค่อยๆคิดใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กับความรักนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ ขอไพ่ประทานพรหนึ่งใบให้กับชาวราศีมีนนะคะ ปักแรกเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวราศีมีนนะคะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่กามเทพ ว้าว กามเทพคือไพ่ตกหลุมรักนะคะ คนโสดมีเกณฑ์จะเจอคู่ คนมีคู่มีเกณฑ์จะมีบุตรนะคะ สิ่งใดที่คุณคิดมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ ไปไพ่กามเทพคือความสุขความสมหวัง ความรักความอบอุ่นของครอบครัวนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ และนี่คือปักแรกของเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ